สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่มหนึ่ง บทที่หนึ่ง หน้าสี่สิบเก้าถึงหน้าห้าสิบเก้า ในการรู้ขั้นสุดยอด หรือการรู้จักตนเองในฐานะผู้สร้าง เธอไม่สามารถมีประสบการณ์ถึงตัวเองในฐานะผู้สร้าง จนกว่าเธอจะสร้างบางสิ่งขึ้น แต่เธอไม่อาจสร้างตัวเองได้ จนกว่าเธอจะไม่เป็นตัวเองเสียก่อน ในความหมายหนึ่งคือ เธอต้องไม่เป็นเสียก่อน เพื่อที่จะเป็นได้ ตามทันไหม ผมคิดว่าทันครับ งั้นไปต่อ แน่นอนไม่มีทางที่เธอจะไม่เป็นตัวตนที่เธอเป็นจริงๆหรอก เธอเป็นอย่างนั้นอยู่เอง เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์และสร้างสรรค์ เธอเป็นมาเสมอ และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ดังนั้น เธอจึงทำสิ่งที่ดีที่สุดขั้นต่อไปคือ ทำให้ตัวเองลืมเลือนว่าเธอที่แท้จริงคือใคร เมื่อเข้าสู่โลกกายภาพ เธอละทิ้งความจำเกี่ยวกับตัวเอง ซึ่งทำให้เธอมีโอกาสเลือกที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง แทนที่จะตื่นขึ้นมาพบความจริงนี้เลย ทำนองนั้นน่ะ การเลือกจะเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า แทนที่จะเป็นเพียงถูกบอกเฉยๆ นี่เองทำให้เธอมีประสบการณ์ถึงตัวเองในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกโดยสมบูรณ์ ซึ่งตามนิยามก็หมายถึงพระเจ้า แล้วเธอจะมีทางเลือกให้กับบางสิ่งได้ยังไง ถ้าไม่มีสิ่งใดให้เลือก ไม่มีทางที่เธอจะไม่เป็นบุตรของฉัน ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน แต่ว่าเธอลืมได้ เธอเป็นอย่างที่เป็นมาเสมอ และจะเป็นตลอดไป อนุศักดิ์สิทธิ์จากบูรณภาพอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนหนึ่งของพระวรกาย นี่เองที่ทำให้การกลับมารวมตัวกับสิ่งทั้งหมด หรือการกลับสู่พระเจ้า เรียกว่าการรำลึก แท้จริงก็คือเธอเลือกกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เธอเป็นจริงๆอีกครั้ง หรือเลือกผนวกกับส่วนอื่นๆของเธอ เพื่อจะมีประสบการณ์ถึงทั้งหมดของตน ซึ่งก็คือทั้งหมดของฉันนั่นเอง ภารกิจของเธอบนโลก จึงไม่ใช่การเรียนรู้ เพราะเธอรู้อยู่แล้ว แต่คือการจดจำให้ได้ ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร และจดจำว่าคนอื่นที่เหลือคือใครด้วย นี่คือเหตุผลที่ภารกิจสำคัญอีกอย่างของเธอ คือการเตือนความจำให้ผู้อื่นหวนระลึก เพื่อให้พวกเขาได้จดจำและกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด เช่นเดียวกับเธอ คุรุทางจิตวิญญาณผู้สูงส่ง ทุกคนทำอย่างนั้น นี่คือจุดมุ่งหมายเดียวของเธอ พูดอีกอย่าง คือว่า นี่เป็นจุดมุ่งหมายของวิญญาณเธอ โอ้ พระเจ้า มันเข้าใจง่าย ง่ายจัง แล้วก็สมเหตุสมผล อธิบายได้สอดคล้องไม่มีขาดมีเกิน อยู่ๆ มันก็ชัดเจนเหมาะเจาะ ผมเห็นแล้ว ภาพที่ไม่เคยนำมาต่อเข้าด้วยกันก่อนหน้านี้ ดีแล้ว ดีแล้ว นั่นล่ะ วัตถุประสงค์แห่งการพูดคุยของเรา เธอร้องขอคำตอบจากฉัน และฉันก็สัญญาจะมอบให้ เธอจะนำการพูดคุยนี้ไปพิมพ์เป็นหนังสือ เธอจะนำคำพูดของฉัน ส่งถึงผู้คนมากมาย มันเป็นส่วนหนึ่งในการทำภารกิจของเธอ ตอนนี้เธอมีคำถามมากมายใช่ไหม มีเรื่องต้องสืบค้นหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิต เราได้วางรากฐานไว้แล้ว ได้ปูพื้นสำหรับทำความเข้าใจเรื่องอื่นๆ ไปถาม ไปคำถามอื่นกันต่อ และไม่ต้องกังวลนะ หากเธอไม่ค่อยเข้าใจบางอย่างที่เราพูดกัน เธอจะค่อยๆกระจ่างในไม่ช้า อืม มีหลายเรื่องที่ผมอยากจะถามท่าน มากมายไปหมดเลย ผมว่า ผมควรเริ่มจากคำถามข้อใหญ่สุด และมองเห็นชัดเจนที่สุด เช่น ทำไมโลกถึงเป็นอย่างนี้ครับ อืม จากบรรดาคำถามทั้งหมดที่มนุษย์ร้องถามพระเจ้า นี่ก็เป็นข้อที่ถูกถามบ่อยๆที่สุด มนุษย์ตั้งคำถามนี้นับตั้งแต่เริ่มต้นกาลเวลา เธออยากรู้มาตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงบัดนี้ว่า ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ ใช่หรือไม่ รูปแบบดั้งเดิมของคำถามพวกนี้ก็เช่นว่า หากพระเจ้าสมบูรณ์แบบและทรงเป็นความรักแล้ว ทำไมพระองค์ถึงปล่อยให้เกิดโรคระบาด ทุพพิกภัย สงคราม และโรคภัย แผ่นดินไหว ทอร์นาโด เฮอริเคน หรือภัยธรรมชาติอื่นๆ รวมทั้งความรันทดหมดหวังในมวลมนุษย์ และความวิบัติทั้งหลายในโลกด้วย ใช่ไหม คำตอบของคำถามเหล่านี้อยู่ในความลี้ลับ ลึกล้ำของจักรวาล และในความหมายสูงสุดของชีวิต ฉันจะไม่แสดงความดีของตัวเองโดยสร้างเพียงสิ่งที่เธอบอกว่า สมบูรณ์แบบรายรอบตัวเธอหรอกนะ ฉันจะไม่แสดงความรักของฉันโดยไม่เปิดโอกาสให้เธอ แสดงความรักของเธอออกมาด้วย อย่างที่อธิบายไปแล้ว เธอไม่อาจแสดงความรักได้ จนกว่าเธอจะสามารถแสดงความไม่รักก่อน สิ่งนี้ไม่อาจมีอยู่โดยปราศจากสิ่งตรงข้ามกัน ยกเว้นแต่ในโลกปรมัตถ์ และโลกปรมัตถ์ยังไม่เพียงพอต่อเธอและฉัน ฉันอยู่ที่นั่นในนิจกาล ซึ่งเป็นที่ที่เธอจากมาเช่นกัน โลกปรมัตถ์ปราศจากประสบการณ์ มีเพียงสภาวะแห่งการรู้ การรู้เป็นภาวะศักดิ์สิทธิ์ แต่ความเบิกบานสูงสุดจะอยู่ในสภาวะแห่งการเป็น being และการเป็นจะเกิดขึ้นหลังจากมีประสบการณ์เท่านั้น ลำดับของวิวัฒนาการเป็นอย่างนี้ คือ รู้ ประสบ เป็น นี่คือตรีเอกานุภาพ หรือองค์สามอันศักดิ์สิทธิ์ คือตรีกายแห่งพระผู้เป็นเจ้า พระบิดา คือการรู้ คือต้นตอของความเข้าใจทั้งมวล คือผู้ให้กำเนิดทุกประสบการณ์ ด้วยว่าเธอไม่สามารถมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่ตนไม่รู้ พระบุตร คือการประสบ คือการปรากฏเป็นรูปธรรม คือการสำแดงทุกสิ่งที่พระบิดารู้เกี่ยวกับตนเองออกมา ด้วยว่าเธอไม่สามารถเป็นสิ่งที่เธอไม่มีประสบการณ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ คือ การเป็น ก็คือ การสลายตัวตนของทุกสิ่ง ที่พระบุตรได้มีประสบการณ์ถึงตัวเอง ความเป็นเช่นนั้นอันบรรเจิดแต่เรียบง่าย นี้จะเข้าถึงได้โดยผ่านความทรงจำของการรู้และการประสบการณ์เท่านั้น การเป็นหรือภาวะอันเรียบง่ายนี้คือความปิติล้นพ้น คือสภาวะแห่งพระเจ้าหลังจากได้รู้และมีประสบการณ์ถึงตนเองแล้ว นี่เองคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกหา ณ ห้วงเวลาเริ่มแรก เธอคงเลยจุดที่ต้องอธิบายว่า เรื่องพระบิดาและพระบุตร ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ ในที่นี้ฉันเพียงบรรยายตามอย่างคัมภีร์ฉบับต่างๆที่พวกเธอยึดถือเท่านั้น คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ยุคก่อนหน้านั้น มากได้อุปมาในบริบทพระมารดากับบุตรี ซึ่งก็ไม่มีอันไหนถูกหรอก ใจเธออาจทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์นี้ได้ดีที่สุดในรูปแบบ ของผู้ให้กำเนิดกับบุตร หรือไม่ก็ สิ่งที่ก่อให้เกิดกับ สิ่งที่กำเนิดออกมา เมื่อเพิ่มเติมส่วนที่สามของตรีเอกานุภาพเข้าไป จึงก่อให้เกิดความสัมพันธ์ดังนี้ สิ่งที่ก่อให้เกิด ทับ สิ่งที่ถือกำเนิด ทับ สิ่งที่เป็น ไตรสัตว์นี้คือการลงนามของพระเจ้า มันขึ้นรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ ไตรสภาวะเป็นรูปแบบที่พบได้ทุกแห่งหนในมิติขั้นสูง เธอไม่อาจเลี่ยงภาวะนี้ เมื่อต้องข้องแวะกับเรื่องเวลาและพื้นที่ พระเจ้าและจิตสำนึก หรือในความสัมพันธ์ขั้นลึกๆใดๆ ตรงกันข้าม เธอจะไม่พบสัจจะแห่งองค์สามในความสัมพันธ์ขั้นหยาบ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ขั้นลึกจะรับรู้ถึงสัจจะ แห่งไตรสภาวะนี้ นักการศาสนา บางคน อธิบายว่าเป็นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้อ่านขอขั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ คริสตศาสนากล่าวว่า พระเจ้ามีเพียงองค์เดียว แต่ทรงมีสามพระภาคคือ พระบิดา พระบุตร และ วิญญาณบริสุทธิ์ หรือในวงเล็บพระจิต ทั้งสามพระภาคนี้ถูกเรียกว่า ตรีเอกานุภาพ นักจิตวิเคราะห์ใช้คำว่าจิตเหนือสำนึก จิตสำนึก และจิตใต้สำนึก ผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณกล่าวถึง จิตใจร่างกายและวิญญาณ นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าพลังงาน สสาร และอีเทอร์ นักปรัชญาบางคนบอกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งยังไม่ใช่ความจริงจนกว่ามันจะจริงแท้ในความคิด ถ้อยคำ และการกระทำ เมื่อเอ่ยถึงเวลาที่เธอจะพูดถึงสามขณะเท่านั้นคือ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต เช่น ที่เธอมีการรับรู้สามขณะคือ ก่อนหน้า เวลานี้ และอนาคต ส่วนความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับระยะทาง ไม่ว่าจะพิจารณาจากจุดใดในจักรวาล หรือจุดต่างๆในห้องหับของเธอเอง เธอจะจำแนกออกเป็น ที่นี่ ที่นั่น และที่ว่างท่ามกลางนั้น ถ้าเป็นความสัมพันธ์ขั้นหยาบ เธอจะไม่พบสิ่งที่เรียกว่า ระหว่างกลาง ทั้งนี้เพราะความสัมพันธ์ขั้นหยาบจะเป็นแบบคู่เสมอ ขณะที่ความสัมพันธ์ในมิติขั้นสูงจะเป็นตรีลักษณ์เท่านั้น ดังนั้นจึงมีซ้ายขวา บนล่าง ใหญ่เล็ก ร้อนหนาว และสิ่งคู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่มีการสร้างมาคือ หญิง ชาย ไม่มีสิ่งที่อยู่ระหว่างกลาง สิ่งคู่เหล่านี้ สิ่งใดๆ ไม่เป็นอย่างใดก็อย่างหนึ่ง หรือค่อนไปทางหนึ่งระหว่างสองขั้วนี้ ในความหมายสัมพันธ์ขั้นหยาบ ไม่มีมโนคติใดดำรงอยู่โดยโดดๆ โดยปราศจากมโนคติขั้วตรงข้าม ประสบการณ์ส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของเธอ จะอยู่บนฐานความสัมพันธ์นี้ แต่ในความสัมพันธ์ขั้นลึก สิ่งที่ดำรงอยู่จะไม่มีขั้วตรงข้าม ทั้งหมดคือหนึ่งเดียว ทุกสิ่งเลื่อนไหลจากสิ่งหนึ่งสู่อีกสิ่ง เป็นวัฏจักรอันไม่สิ้นสุด เวลาก็เป็นมิติขั้นลึกที่ว่านั่น สิ่งที่เธอเรียกว่าอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มีความสัมพันธ์ขึ้นต่อกัน ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งตรงข้าม แต่เป็นหลากส่วนของบูรณภาพเดียว คือความก้าวหน้าของแนวคิดเดิม วัฏจักรของพลังงานเดิม ลักษณะต่างๆ ของความจริงที่ไม่แปรเปลี่ยน หากเธอสรุปตรงนี้ว่า อดีต ปัจจุบันและอนาคต ล้วนเป็นเวลาเดียวกัน เธอก็เข้าใจถูกต้อง แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะคุยกันเรื่องนี้ เราจะลงรายละเอียดมากกว่านี้เมื่อสำรวจแนวคิดทั้งหมดเรื่องเวลา ซึ่งจะเกิดขึ้นในภายหลัง โลกเป็นอย่างที่เป็น เพราะไม่อาจเป็นแบบอื่นแล้ว ยังคงดำรงอยู่ในโลกกายภาพขั้นหยาบได้ แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน อุทกภัยและทอร์นาโด หรือเหตุการณ์ทั้งหลายที่เธอเรียกว่าภัยธรรมชาตินั้น เป็นเพียงการขับเคลื่อนของมวลธาตุจากขั้วหนึ่งไปสู่อีกขั้ว วัฏจักรของการเกิดตายก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น นี่คือท่วงทำนองของชีวิต ทุกสิ่งในโลก ความจริงขั้นหยาบ ล้วนขึ้นต่อสิ่งนี้ เพราะว่าชีวิตโดยตัวมันเองคือท่วงทำนอง คือคลื่น คือการสั่นสะเทือน คือชีพจรจากหัวใจของสิ่งทั้งหมด ความเจ็บป่วยและโรคภัย คือสิ่งตรงข้ามกับพลานามัยและสุขภาวะ อีกทั้งเกิดขึ้นในโลกความจริงของเธอ ตามคำสั่งของเธอเอง เธอไม่อาจป่วย หากไม่ทำให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นในระดับหนึ่ง และเธอจะดีขึ้นได้เพียงแค่ตัดสินใจที่จะหาย ความรันทดหมดหวังอย่างลึกล้ำในหมู่ผู้คนเกิดจากการตอบสนองที่พวกเขาเลือก ภัยพิบัติต่างๆ ก็คือผลลัพธ์ของจิตสำนึกโดยรวมบนโลก คำถามของเธอแฝงในว่าฉันคือผู้เลือกให้เกิดเหตุการณ์พวกนั้น ว่ามันควรเกิดขึ้นเพราะเจตจำนงและความปรารถนาของฉัน แต่ฉันไม่ได้อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ ฉันเพียงสังเกตพวกเธอ นั่นละทำให้มันเกิดขึ้น และจะไม่ทำอะไรเพื่อยับยั้งด้วย เพราะการทำอย่างนั้นเท่ากับขัดเจตจำนงของเธอ ซึ่งจะกีดกันเธอจากประสบการณ์อันเป็นพระเจ้า อันเป็นประสบการณ์ที่เธอและฉันได้ร่วมเลือก ร่วมกันเลือก ด้วยเหตุนั้น อย่าได้ประณามสิ่งต่างๆ ที่เธอบอกว่าเลวร้ายในโลก แต่จงถามตัวเองว่าสิ่งที่เธอตัดสินว่าเลวร้ายนี้ มีอะไรบ้างไหม ที่เธอปรารถนาจะเปลี่ยนแปลง จงสืบค้นภายในแทนที่จะเป็นภายนอก โดยถามว่าฉันอยากมีประสบการณ์ถึงส่วนใดของตัวเอง ท่ามกลางเหตุการณ์เลวร้ายนี้ ตัวตนด้านไหนที่ฉันเลือกจะดึงออกมา เพราะชีวิตทั้งมวลดำรงอยู่ในฐานะเครื่องมือสร้างสรรค์ของเธอ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต เพียงแสดงตัวออกมาเพื่อให้โอกาสเธอตัดสินใจ ว่าเธอคือใคร นี่คือความจริงสำหรับทุกดวงวิญญาณ ฉะนั้นเธอจะเห็นว่าไม่มีเหยื่อในจักรวาลนี้ มีเพียงผู้สร้าง คุรุทั้งหลายที่เคยมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ต่างรู้ดี นั่นคือเหตุผลที่ไม่มีคุรุคนใดคิดว่าตนตกเป็นเหยื่อ แม้หลายคนจะถูกตรึงกางเขนก็ตาม ทุกดวงวิญญาณคือครู แม้วิญญาณบางดวงจะจดจำที่มาหรือบ้านเกิดของตนไม่ได้ ทว่าวิญญาณแต่ละดวงจะสร้างสถานการณ์หรือเหตุการณ์ชีวิตที่เอื้อต่อจุดมุ่งหมายสูงสุดของตน รวมทั้งเพื่อการจดจำตนเองให้เร็วที่สุดขึ้น ในแต่ละห้วงขณะ ที่เรียกว่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจงอย่าตัดสินเส้นทางกรรมที่ผู้อื่นได้ย่างก้าว อย่าริษยาในความสำเร็จ หรือเวทนาผู้ล้มเหลว เพราะเธอไม่รู้หรอกว่าอะไรคือความสำเร็จหรือความล้มเหลวจากมุมมองของวิญญาณดวงนั้น อย่าเรียกสิ่งใดว่าเป็นความวิบัติหรือเหตุการณ์แสนสุข จนกว่าเธอจะตัดสินใจหรือประจักษ์ว่ามันถูกใช้เพื่อสิ่งใด เพื่อสิ่งใด เป็นความวิบัติหรือถ้ามีคนตายเพียงหนึ่ง แต่กลับช่วยชีวิตคนได้นับพันนั่น เราเรียกชีวิตหนึ่งว่าเป็นเหตุการณ์แสนสุขหรือ หากมันสร้างไว้แต่ความทุกข์ระทมนะ แม้แต่เรื่องนี้เธอก็ไม่ควรตัดสิน จงเก็บความเห็นของเธอเอาไว้แล้วปล่อยให้คนอื่นทำอย่างนั้นด้วย นี่ไม่ได้หมายความว่าให้เธอเพิกเฉยต่อการร้องขอความช่วยเหลือ หรือละเลยแรงกระตุ้นจากวิญญาณให้ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข หรือสถานการณ์ แต่ฉันหมายความว่าให้เลี่ยงการตีตราและการพิพากษา ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เพราะแต่ละเหตุการณ์ของมันนั้นคือของกำนัล และแต่ละประสบการณ์ซุกซ่อนสิ่งล้ำค่า ฉันจะเล่านิทานให้ฟังนะ กาลครั้งหนึ่ง มีวิญญาณดวงหนึ่ง รู้ว่าตนคือแสงสว่าง มันเป็นวิญญาณใหม่ จึงร้อนรนกระวนกระวาย ที่จะมีประสบการณ์ ฉันคือแสงสว่าง วิญญาณดวงนั้นพูด ฉันคือแสงสว่าง แต่สิ่งที่มันรู้และพูดมาทั้งหมดไม่อาจทดแทนประสบการณ์ จากโลกที่วิญญาณผุดขึ้นนั้น ไม่มีอย่างอื่นนอกจากแสงสว่าง ทุกดวงวิญญาณล้วนงามสง่า ทุกดวงวิญญาณล้วนมหัศจรรย์ ทุกดวงวิญญาณเรืองรองด้วยแสงอันน่าเกรงขามของฉัน วิญญาณน้อยดวงนี้จึงเปรียบเสมือนเทียนเล่มหนึ่งในดวงอาทิตย์ ณ ใจกลางของแสงสว่างอันโอฬาร ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนเสี้ยวเล็กๆ มันจึงไม่อาจแลเห็นตัวเอง มันไม่อาจมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ได้ว่าแท้จริงตนคือใคร และเป็นอะไร วิญญาณดวงนี้ร่ำร้องจะรู้จักตนเอง ความปรารถนานั้นแรงกล้า จนฉันน่ะพูดขึ้นในวันหนึ่งว่า เจ้าตัวเล็ก เจ้ารู้ไหมว่าอะไรที่จะตอบสนองเสียงร่ำร้องนี้ของเจ้าได้น่ะ โอ้ พระเจ้า ข้าต้องทำอะไรบ้าง ข้าพร้อมจะทำทุกอย่างเลยครับ วิญญาณน้อยตอบ เจ้าต้องแยกตัวออกจากพวกที่เหลือ ฉันตอบ แล้วเจ้าก็ต้องเรียกตัวเองว่าความมืดด้วย ความมืดนะครับ ความมืดคืออะไรอะ พระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับ วิญญาณน้อยถามฉัน ก็คือสิ่งที่เจ้าไม่ได้เป็นไง ฉันก็เลยตอบ วิญญาณน้อยก็เข้าใจ วิญญาณดวงน้อยจึงได้แยกตัวเองออกจากทั้งหมด เพื่อไปยังอีกโลกหนึ่ง ในโลกนั้นวิญญาณมีอำนาจที่จะมีประสบการณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับความมืด และมันก็ทำอย่างนั้น ท่ามกลางความมืดนั่นเอง วิญญาณได้ร้องครวญ พระบิดา พระบิดาเจ้าขา เหตุใดจึงทอดทิ้งข้าพระองค์ แม้ในช่วงเวลามืดมิดที่สุด ฉันก็ไม่เคยทิ้งเธอ แต่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ และพร้อมย้ำเตือนให้เธอ ระลึกว่าแท้จริงเธอคือใคร ฉันพร้อมตลอดเวลา ที่จะเรียกเธอ กลับบ้าน ดังนั้น จงเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด และอย่าสาปแช่ง จงอย่าลืมว่าเธอคือใคร ในห้วงยามที่ถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่ไม่ใช่เธอ จงสรรเสริญการสร้างนั้น แม้เธอจะพยายามหาทางเปลี่ยนแปลง และขอให้รู้ว่า สิ่งที่เธอได้ทำในช่วงแห่งบททดสอบอันยิ่งใหญ่ จะเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน เพราะทุกประสบการณ์ที่เธอสร้าง คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอคือใคร และใครที่เธอปรารถนาจะเป็น ฉันเล่านิทานอุปมา วิญญาณน้อยกับดวงตะวัน ให้ฟัง เพื่อเธอจะได้เข้าใจว่าทำไม โลกถึงเป็นอย่างนี้ และเพื่อบอกว่า โลกเปลี่ยนแปลงได้ทันที ที่ทุกคนจดจำสัจจะแห่งพระเจ้าได้ ในความจริงสูงสุดของตน มีผู้บอกว่าชีวิตคือโรงเรียน สิ่งต่างๆที่เธอสังเกต และมีประสบการณ์ ล้วนเป็นไปเพื่อการเรียนรู้ของเธอ ซึ่งฉันเคยพูดมาก่อนหน้านี้ และจะพูดอีกครั้ง เธอเข้าสู่ชีวิตนี้ โดยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไร เธอเพียงต้องแสดงสิ่งที่เธอรู้ออกมา และในการแสดงออกนั้น เธอจึงได้ทำหน้าที่ และสร้างสรรค์ตัวเองใหม่ ผ่านประสบการณ์ของเธอ เมื่อนั้นเธอจึงได้ให้เหตุผลกับชีวิต และให้จุดมุ่งหมายแก่มัน เช่นนั้นแล้ว จึงทำให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ท่านกำลังบอกใช่ไหมว่า สิ่งเลวร้ายทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา คือสิ่งที่เราเลือกเอง แม้แต่ภัยพิบัติ หรือหายนะต่างๆในโลก เราก็เป็นคนสร้างมันขึ้นมา ไม่ระดับใดก็ระดับหนึ่ง เพื่อจะมีประสบการณ์ถึงด้านตรงข้ามของตัวเรา ถ้าอย่างนั้น ไม่มีหนทางอื่นที่เจ็บปวดน้อยกว่านี้หรือครับ ทางที่เจ็บปวดน้อยกว่าสำหรับเราเอง และคนอื่นๆในการสร้างโอกาสที่จะมีประสบการณ์ถึงตัวเองนะครับ เธอถามหลายคำถาม แล้วก็เป็นคำถามที่ดีทุกข้อ เรามาดูกันทีละข้อ สิ่งที่เธอบอกว่าเลวร้ายในชีวิต ไม่ได้มาจากการเลือกของเธอทั้งหมด ไม่ใช่ในแง่ที่หมายความว่า เธอตั้งใจให้เกิดแบบนั้น ทว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากการสร้างสรรค์ของเธอเอง